สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับโดยเฉพาะท่านที่เป็นอสมอสส ทั่วประเทศนะครับ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ช่องตองพรพรหมมาตอบคำถามอสมครับ สืบเนื่องจากว่าช่องของเราได้ทำคลิปขึ้นไป ทาง YouTube เกี่ยวกับ การจ่ายเงิน วันต่างๆที่จะจ่ายเงินในเดือน ตุลาคมถึงกันยายน หกสี่ สิบสอง เดือนปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ว่าวันไหนอสมจะได้ค่าป่วยการ เดือนไหนได้วันไหนนั้นนะครับปรากฏว่ามีอสมถามมาเยอะแยะหลายคนนะครับก็เลยมาขอมาตอบคำถามเพิ่มเติมครับ คำถามข้อที่หนึ่งอสมถามว่าทำไมเดือนตุลาคมไม่มีเงินอะไรเข้าเลยอสมไม่ได้เงินเลย แล้วก็พ่วงโดยคำถามที่สอง หลายท่านก็คอมเมนต์ถามมาว่า ค่าบริการอสมหายไปหนึ่งเดือนใช่ไหมของ ไม่ได้เดือนกันยาหรือเปล่า ทำนองนี้นะครับ ก็ขอตอบข้อหนึ่งและข้อสองรวมกันครับ ค่าป่วยการอสมไม่ได้หายไปไหนหนึ่งเดือนนะครับได้ครบทุกเดือนนะครับ เดี๋ยวไปสืบค้นข้อมูลเก่ามาให้ดูแล้วนะครับ คือเดือนกันยามีการจ่ายค่าบริการให้อสมสองครั้งนะครับ ครั้งที่หนึ่ง สิบกันยายนครับจ่าย หนึ่งพัน บาทโอนเข้าบัญชีอันนั้นเป็นของเดือนสิงหาคมนะครับ ทีนี้บางคนบอกว่าของเดือนกันยาไม่ได้ไม่ได้หายไปไหน ก็ยี่สิบเอ็ดกันยายนครับจ่าย หนึ่งพัน บาท เป็นของเดือนกันยายน นะครับ ซึ่งปกติ หนึ่งพัน ที่จ่ายในเดือนกันยายนนั้นมันต้องสิ้นเดือนกันยายนก่อนและมาจ่ายวันที่สิบห้าตุลาแต่พอดีเขาเอาไปจ่ายยี่สิบเอ็ดกันยา เพื่อให้โควิด สิบเก้า เจ็ดเดือนนั้นจ่ายได้ ก้องค่าป่วยการออกก่อนโควิดจึงจ่ายได้นะครับเพราะฉะนั้นเขาจึงเลื่อนไปจ่ายยี่สิบเอ็ดกันยายน ทำให้วันที่สิบห้านี่ไม่มีเงินของเดือนกันยายนมาเข้าก็เพราะมันเข้าไปในวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนแล้วนะครับ เห็นไหมครับจะเห็นได้ว่า ค่าป่วยการของอสมไม่ได้หายไปไหนครับสิบกันยายนก็ได้ของเดือนสิงหาไปแล้วครับ จ่ายค่าป่วยการครั้งที่หนึ่งในเดือนกันยายนและครั้งที่สองจ่ายยี่สิบเอ็ดกันยายนอีก หนึ่งพัน ก็เป็นของกันยายนนะครับก็สรุปค่าป่วยการของอสมไม่หายไปไหน จึงทำให้เดือนตุลาคมไม่มีเงินอะไรเข้าเพราะ แทนที่จะเข้าสิบห้าตุลา ก็เข้าไปแล้วเมื่อยี่สิบเอ็ดกันยายนนะครับค่าป่วยการไม่หายไปไหนนะครับ ได้ครบนะครับ ก็เป็นเหตุผลว่าตุลาไม่มีเงินเข้าเพราะแบบนี้แหละครับ หนึ่งและสองรวมกันแล้วนะครับ ข้อสามค่าตอบแทนโควิด สิบเก้า สามเดือนจะจ่ายเมื่อไหร่ ข้อนี้ช่องของเราได้ทำคลิปขึ้นไปให้ดูหลายคลิปแล้วเกี่ยวกับวิธีการจ่ายจะจ่ายได้ สองสาม แบบแล้วแต่ว่า หน่วยงานรัฐเขาจะจ่ายแบบไหนนะครับ คงไม่พูดย้อนหลัง ตอบคำถามตรงๆเลยดีกว่าว่าจะจ่ายเมื่อไหร่จ่ายเมื่อไหร่นั้นก็คือต้องรอฟังข่าวจากหน่วยงานภาครัฐที่เขาทำหน้าที่จ่ายเงินนี้นะครับว่าเขาจะจ่าย แบบไหน มันมี สองสาม แบบวิธีจ่ายแล้วก็ จะจ่ายเมื่อไหร่จะนำข่าวมาเล่าให้ฟังตอนนี้กำลังติดตามข่าวให้นะครับหน่วยงานเขายังไม่เปิดเผยข่าวมาอีก ก็ปลายปลายเดือนน่าจะได้ข่าวว่า ตกลงจะได้พฤศจิกาไหมห้าร้อยหรือว่าจะรอได้ ครั้งเดียว หนึ่งพันห้าร้อย ในเดือนธันวาไปเลยรอฟังข่าวนะครับจ่ายเมื่อไหร่รอฟังข่าวอย่างเป็นทางการจากภาครัฐครับ คำถามข้อที่สี่อสมถามมาค่าบริการอสมเดือนตุลาคมนี้จ่ายสิบสามพฤศจิกายนนี่ชัวร์ไหม อย่ามั่วนิ่มนะทำคลิปนะเขาบอก <laughs> ขอ อ่า ก็เรียกว่าดูดูกันก็อย่าเครียดนะครับ อย่าเครียด ที่หัวเราะเมื่อกี้นี่ก็หมายความว่าไม่ให้เครียดนะ ก็คืออย่างนี้ครับกรมบัญชีกลางเขาได้กำหนดปฏิทินการจ่าย ค่าบริการอสมแล้ว ตั้งแต่เดือนตุลาถึงกันยาตุลาหกสามถึงกันยายนหกสี่เลย เราได้ทำให้ดูแล้วก็พี่น้องอสมก็ดูนะครับอยู่ในช่องของเรามีแล้วทีนี้ สิบสามพฤศจิกายนนี้จะเป็นการจ่ายค่าบริการของอสมเดือนตุลานะครับ ถามว่าจะชัวร์ไหม อันนี้ก็ต้องติดตามข่าวอีกครั้งในปลายปลายเดือนเราจะ หาข่าวมาให้อีกก็คือจะจ่ายวันที่สิบสามพฤศจิกายนได้นี้ก็ต้องบวกอีกหนึ่งเงื่อนไขครับจึงจะจ่ายได้ก็คือถ้า กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นโอนงบ ค่าบริการอสมงวดหนึ่งประจำปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ให้อบจ.ภายในเดือนตุลา สิบสามพฤศจิกายนจ่ายชัวร์แน่นอนแต่ถ้าภายในเดือนตุลาคมนี้ ภายในเดือนตุลาคมนี้หรืออย่างช้า ไม่เกินต้นเดือนพฤศจิกายนนี้นี่ อบจ.ยังไม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณงวดหนึ่งค่าป่วยการอสมงวดหนึ่งประจำปีหกสี่ สิบสามพฤศจิกายนก็จ่ายไม่ได้ครับถึงแม้ว่ากรมบัญชีกลางจะกำหนดปฏิทินจ่าย ก็จะจ่ายไม่ได้เพราะมันยังไม่มีเงินไงนะครับจึงจ่ายไม่ได้ นะครับเหตุผลฟังครับหนึ่งจะจ่ายไม่ได้วันที่สิบสามถ้ายังไม่ได้รับจัดสรรงบประมาณงวดหนึ่งทับหกสี่ อบจ.ต้องได้รับจัดสรร ภายในไม่เกิน ตุลานี่ชัวร์แต่ถ้า อาจจะยืดยืดไปถึงต้นต้นเดือนพฤศจิกา ยังโอนงบมา ก็ยังจ่ายสิบสามพฤศจิกาทันนะครับอันนี้แบ่งเป็นกรณีที่หนึ่งนะครับ กรณีที่สองถ้า งบมาช้า สักกลางๆเดือนพฤศจิกายนนุ่นจึงจัดสรรงบมาอย่างนั้นก็สิบสามพฤศจิกาก็จ่ายไม่ได้ก็จะต้องไปจ่ายตกเบิกรวมกันในเดือนถัดไปโน่นสองเดือนนะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับรอฟังปลายเดือนครับเรากำลังติดตามข้อมูลว่ากรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นได้โอนงบ งวดหนึ่งทับหกสี่ครับประการอสม ให้อบจ.แล้วหรือยังถ้าให้แล้วชัวร์ครับอ้าวนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดที่นำมาฝากอสมทุกคนทุกท่านนะครับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ